กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะพามาสรุปนะคะแนวทางเนาะ เฉพาะกิจนะคะ67นะคะหลุดนะคะ10มานะคะ10เข้าตัวเน้นตัวชอบเนาะ01นะคะเข้าเด้งๆนะคะ98หลุดนะคะ08มานะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะ76หลุดนะคะ93หลุด35หลุดสรุปนะคะหลุดพี่วีนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ใบน้อยหอยสังนะคะ ใบน้อยหอยสังเนาะ28นะคะ บวกลบคูณหารได้24นะคะ14นะคะ บวกลบคูณหารได้23 57นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้เบิ้ล22นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น63บวกลบคูณหารนะคะได้30เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว ให้รูด8กับ7นะคะ ขอรูดไปที่8นะคะ มี80 81 84 86 87 88นะคะ85แล้วก็89นะคะ8ไม่ค่อยชอบนะทุกคนแต่ว่าคำนวณเจอ8นะ ตัวที่จับคู่ได้ก็จะเป็น88 86 84 แล้วก็ 87 นะคะ ตัวสุดท้ายขอเป็น 89 แล้วกันตัวกลับเป็น 86 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า